ธูปเทียนเครื่องสักภัณฑ์ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับสิ่งพระกรรมฐาน พัทธสีมาและพระธาตุเจดีย์ทั่วจักรวาล
ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับและนักศึกษาที่นับถือศาสนาพุทธนะครับขอให้ได้พนมมือนะครับ
ทานขอศีล เพื่อนะครับสืบเหตุ
นาสกาเรนะ พุทธังโพจะญามา อิมิ สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาสุปฏิปัน
นะครับในชุดแรกนะครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับแด่พระคุณเจ้า นะครับเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับเรียนเชิญท่านได้กลับไปยังที่พักรับรองพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาเป็นลำดับต่อไปครับ
เรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังปนาลโส ยะถามณิโชติละโสยะถา
สัพพิติโยวิวัตตรายโยสุขีติกายุโก
ภวะอ
ภิวันตนาสิริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง อายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวะสัตวะสัจจอายุจติ
นาสตาโสติปวันตุเตปวัตุสัพพมังคลาลกันตุสัพพเทวตา
ป ระทังขมา ทะเมพันเตมะยากตังปุญญังสามินาอนุโมติตปังสา
นะครับรวมถึงศิษย์ปัจจุบันนะครับที่อยากมาชมความสวยงามของขบวนนะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดกิจกรรม
ค่ะสำหรับกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะคะในทุกๆปีเราก็จะมีพิธีนี้มากนะคะคือการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ประจำบ้านเมืองของเราค่ะได้ให้เกียรติเข้าร่วมกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยนะคะซึ่งในปีนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีค่ะดิฉันขอเรียนเชิญทางด้านของนายปวิณ ชำนิประศาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในฐานะพ่อเมืองเชียงใหม่ได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับน้องๆเข้าสู่ห้าเก้าทุกๆคนขอกราบเรียนเชิญค่ะ
รหัส
ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักศึกษาใหม่นะครับที่จะได้มาร่วมพิธีกรรมอันเป็นมงคลยิ่ง ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของคนเชียงใหม่เรานะครับ เชียงใหม่นะครับเป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งนะครับนอกจากที่ลูกๆจะรู้จักกันว่าเป็นเมืองใหญ่ เป็นทางหัวเมืองแล้วเชียงใหม่นั้นก็มีอายุอานามเป็นเป็นศูนย์กลางแห่งราชอาณาจักรล้านนานะครับนะครับเป็นสีของเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองเชียงใหม่ของนครเชียงใหม่นี้ก็คือองค์พระธาตุบรมธาตุดอยสุเทพนะครับตั้งแต่พระเจ้ากือนาธรรมิกราชได้ทรงสร้างองค์พระธาตุขึ้นมานำพระสารีริกธาตุบรรจุไว้สิ่งนี้เป็นมงคลของชาวเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นมงคลแก่ชีวิตทำให้การศึกษาเล่าเรียนของเรานั้นนะครับประสบความสำเร็จทำให้เรามีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงครั้งนี้นะครับในโอกาสนี้ก็ขออ้างอิงองค์บรมธาตุดอยสุเทพตลอดจนพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับจงปกปักรักษาเก่าทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงขอขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับนายประวินชำนิประสาท
การเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประเพณีนำนักศึกษาใหม่ขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุดอยสุเทพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในครั้งนี้ทุกปี สำหรับในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเชียงใหม่เจ็ดร้อยซาวปีประเพณีนำนักศึกษาใหม่นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งชาวซึ่งชาวเชียงใหม่ เคารพและเป็นสิริมงคลตลอดจนเกิดขวัญและกำลังใจในการใช้ชีวิตทั้งได้รับรู้ถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์จากรุ่นพี่รุ่นน้องตลอดจนศิษย์เก่าที่มารอรับ
ตามที่สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ประเพณีนำนำนักศึกษาใหม่ขึ้นไปนมัสการพระบรมธาตุดอยสุเทพ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเเก้า เชียงใหม่เจ็ดร้อยซาวปี ลูกจ้างร่วมสืบมหาประเวณี น้องปี้เตียวขึ้นดอย ทางเดินขึ้นพระบรมธาตุดอยสุเทพ กิจกรรมประเพณีนำนักศึกษาใหม่ขึ้นไปนมัสการพระบรมที่เข้าร่วมกิจกรรม ตระหนักถึงการสืบสานประเพณีอันดีงามของมหาวิทยาลัยการดำเนินกิจกรรมในวันนี้ผมขอแสดงความชื่นชมต่อสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะกรรมการจัดงาน และขอขอบคุณผู้สนับสนุนการดำเนินกิจกรรมทุกท่าน และท้ายที่สุดนี้ ขออวยพรให้การจัด
และนี่คือการเปิดกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างเป็นทางการแล้วครับ
เจียงใหม่เจ็ดร้อยสาวปีลูกจางร่วมสืบป่าเวณีน้องปี้เตียวขึ้นดอย
ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับ และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชิญได้ที่บริเวณด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นประเพณีรับน้องขึ้นดอยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยานขึ้นสู่
ดอยสุเทพ
วัดพระธาตุดอยสุเทพไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ และที่ทุกท่านเห็นนะครับก็จะได้ในโอกาสนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
ขบวนจะได้ความรักความผูกพันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะมีการนับแถวพร้อมแล้วเราจะมีการปล่อยขบวนของทาง
ค่ะ
ไปนั่นเองนะครับ
ค่ะและบริเวณด้านหลังของทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รวมทั้งท่านแขกผู้มีเกียรติ
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม สองสาม
ทำไมกูตัวเล็ก มึงเตี้ยไง กูดูเป็นมดในดง ไม่เห็นอะไรแล้วไม่ได้แล้ว สูงก่อน ยังกดเดิน อย่างนี้ถ่ายไงวะ กูแม่อยู่
เต็มหน้าแล้วเหรอ ใช่พี่หังปะ คนไหนอ่ะ เข้าใจแล้ว ไม่มีสักทีแต่ที่ประชุมเขาแล้ว เนี่ยหรือไม่ก็เนี่ยไม่ให้จับ
เข้าซ้ายนะลูก
와, 머리 머리 진짜
เออจะขึ้นแล้ว